เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีจ้า สำหรับคนที่ติดตามผมมานานก็จะรู้จักผมอยู่แล้วว่าผมคือทาโกะนะครับผม ผมคือทาโกะ VTuber โจรสลัดนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามากดติดตามหรือเข้ามาดูและกำลังสงสัยว่าไอ้พ่อหนุ่มหัวแดงคนนี้เป็นใครอะไรมาจากไหนผมคือทาโกะนะครับเป็น VTuber โจรสลัดจากบ้าน V-Palette นะครับตอนนี้สมาชิกในบ้าน V-Palette มีทั้งหมด 3 คน คือมีผมทาโกะแล้วก็มีบอมเบย์บากามอตแล้วก็แองจี้นะครับ ที่เป็นวีนางฟ้า ส่วนบอมเบย์จะเป็นวีระเบิดนะฮะ เรา 3 คนรวมตัวกันเป็น V-Palette นะครับ ตอนนี้อยู่กับกลุ่ม 3 คน คอนเทนต์ที่ทำก็จะมีผมทาโกะส่วนใหญ่จะเป็นสายเล่นเกม FPS แล้วก็ป้ายยา อุปกรณ์พวกเมาส์ คีย์บอร์ด หูฟัง แผ่นรองเมาส์ อะไรประมาณนี้นะครับ หรืออุปกรณ์สำหรับเล่นเกมต่างๆ ผมก็มาป้ายยาได้ แล้วก็สามารถคุยเรื่องโทคุไรเดอร์ขบวนการ 5 สี อุลตร้าแมน อนิเมะ เชนซอแมน ดันดาดัน หรือไคจูหมายเลข8นารูโตะ หรือการ์ตูนที่เก่ากว่านั้นผมก็ยังดูอยู่นะ สามารถมาคุยกันได้นะครับในไลฟ์ Free Talk นะฮะ ส่วนแองจี้จะเป็นไลฟ์พูดคุยสบายๆในตอนเช้านะครับผม แองจี้จะมีไลฟ์ทุกประมาณวันเช้าตอนเช้าประมาณช่วง 10 โมง 11 โมงเที่ยงประมาณนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เขาก็จะมีไลฟ์วาดรูปของเขาแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ สามารถไปเล่นกิจกรรมของเขาได้นะครับ ในช่องของแองจี้เดี๋ยวผมจะแปะช่องทางการติดตามต่างๆ ไว้ในด้านล่าง description เนาะโอ้ยลิ้นพัน <laughs> แล้วก็ คนสุดท้ายนะฮะบอมเบย์บากามอสนะฮะวีระเบิดตัวเขียวของผมนะฮะ ตอนนี้ก็คือเขาเป็นวีที่ติด Dungeon and Dragon อยู่นะตอนนี้ ถ้าเกิดทุกคนจะตามคอนเทนต์ของเขาก็คือจะเป็น เกม Dungeon and Dragon เป็นเกมกระดานที่เราจะสวมบทบาทในโลกแฟนตาซีนะครับ ไปสามารถตามดูคลิปที่พวกเราอัด record แล้วก็มาลงในช่องของบอมเบย์บากามอสได้นะครับ นี่คือ D&D สิ่งที่เขากำลังสนใจในตอนนี้นะฮะ กับอีกเรื่องหนึ่งที่เขาสนใจอยู่ก็เป็นเบเบซึ่งผมก็เล่นเหมือนกัน <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามพวกเรา 3 คนในบ้าน V-Palette ไปด้วยนะครับผม แล้วเจอกันในไลฟ์สักช่วงเวลาหนึ่งของผม แล้วเจอกันนะครับจ้าเน